เบิ้ลเลย เบิ้ลเลยอย่าเพิ่งดับนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอ อันนี้มาแตงนะฮะ 5.0 GT นะฮะ สีส้มนะครับ แล้วก็ แรงนะครับดุดันนะครับ รอส่งมอบนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ภายในมีอะไรบ้างนะครับ
อันเนี้ยเสียงสนามแข่ง
ดูครับภายในครับ อันนี้จะเป็นโหมดสนามแข่งครับ
น่ะมันจะมีเปลี่ยนตรงนี้เป็นโหมด
ขึ้นโหมดนะครับ
แต่อันเนี้ยลูกค้าล็อกเป็นในส่วนของตัวสปอร์ตไว้ เนี่ยหน้าจอจะไม่เปลี่ยนแต่ถ้าเกิดเราปรับเป็นโหมดตามการขับขี่มันก็จะเปลี่ยนโหมดให้ด้วย
เนี่ยครับมาแต่งฮะเบาะ Recaro โมเดลล่าสุดเลยนะครับ ขอเบิ้ลเสียงอีกรอบครับ อยากได้นะฮะ อยากได้ติดต่อเรานะครับ ดูแลให้อย่างดีครับผม สวัสดีครับ